สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็น Energy ไพ่เล่าเรื่อง แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณวันนี้นะคะ นะในความรักในความสัมพันธ์นะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ถ้า สิ่งนี้มันสะท้อนถึงตัวตนของคุณ หรือมี Energy ที่ใกล้เคียงกับคุณนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนหมอแจนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปเป็นกำลังใจให้หมอแจน ไม่ว่าจะเป็นการกด Super Thanks นะคะ การโอนยอดผ่านบัญชี เราจะใช้รวบรวมเงินไว้ทำบุญนะคะ เอาละค่ะ วันนี้มีพลังงานของคุณออกมานะ Queen of Wands พลังงานที่ทรงเสน่ห์นะคะ มี passion ในตัวตนในการทำงาน มีเป้าหมายชัดเจน ควบคุมสถานการณ์ control ความรู้สึกของตัวตนของคุณได้นะคะ เก่งมากยอดเยี่ยมสุดๆเลย นะคะ คุณมี sense ดีมากเลยนะคะ วันนี้นะ ศึกษาหาความรู้ เพิ่มพูนสติปัญญา เอาชนะ <coughs> เอาชนะ จิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกของคุณได้ดีอย่างยอดเยี่ยมนะ โฟกัสสิ่งที่จะต่อยอดไปข้างหน้านะคะ คุณจริงจังตั้งใจนะคะ ด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาดของคุณด้วยประสบการณ์นะคะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะ การงาน การเงินนะคะ ความรู้สึก นะคะ สัญชาตญาณของคุณนะ คุณใช้สติปัญญานะคะ ไม่ใช้สัญชาตญาณแล้ว เอาชนะกับ เอาชนะ กับความรู้สึกที่มัน เซนซิทีฟหวั่นไหว นะ จับต้องไม่ได้นะ คุณเอาชนะแล้ว คุณอยู่บนหลักเหตุผลของความเป็นจริงนะคะ ณ ปัจจุบันนี้วันนี้นะคะ เซนส์นะคะ หรือสัญชาตญาณของคุณจะใช้ระมัดระวังหรือป้องกัน นะคะ ป้องกันรักษาคนที่จะมาลุกล้ำหรือก้าวล้ำนะ สิทธิส่วนตัวหรือความรู้สึกของคุณพลังงานของคุณนะคะ หรือคุณจะใช้สิ่งนี้นะคะ สร้างสรรค์ผลงานหรือทำงาน และคุณก็จะประสบความสำเร็จนะ ใครบางคนแอบมาดูช่องหมอแจนเนี่ยนะคะ เป็นหมอดูนะคะ วันนี้นะ เขาบอกว่าเซนส์ไซสัญญาณหรือสิ่งที่คุณเรียนรู้มานะคะ คุณจะทำงานและคุณก็ประสบความสำเร็จนะ ความรู้สึกที่คุณกำลังรู้สึกถึงใครบางคนนะ ความรักความสัมพันธ์หรือสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่แน่นอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะไม่สนใจแล้วนะคะ เพราะปกติถ้าคุณมีอารมณ์ที่เซนซิทีฟนะคะ ความรักหรือคุณกำลังติด ชะงักอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์ที่มันยังไม่สามารถตอบโจทย์หรือการกระทำของคนคนนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นะคุณจะจัดการอารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบไม่แน่นอนอารมณ์ที่มันแบบหวั่นไหว อารมณ์ที่มันแบบไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงานคุณจะสามารถเอาชนะอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวคุณเองได้วันนี้นะคะจะทำงานลงมือ action ทำงานประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะและสามารถนะ วางวางเป้าหมายไปในอนาคตนะมันจะขยายตัวหรือเจริญเติบโต นะคะ มาสู่คุณนั่นเองเมื่อคุณใช้สติปัญญานะคะหรือเหตุผลหลักการของความเป็นจริงนะคะเหนือเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะสิ่งนี้มันจะสอนคุณให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง นะ King of Pentacles นะเป็นพลังงานของคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงในตัวเองนะคะและก็มีความร่ำรวยคุณมีความมั่นคงในอารมณ์แล้วแหละนะคะตอนนี้คือคุณโฟกัสเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องเงินวัตถุสิ่งของที่จับต้องได้หรือความรักความสัมพันธ์ที่มันดูเป็นความมั่นคงและเป็นความมั่งคั่งหรือเป็นความรักที่สามารถจับต้องได้จริงนะคะไม่เอาความรักที่แบบ นะกินไม่ได้อะไรแบบนี้ไม่เอาแล้วนะความรักที่มันสามารถพัฒนาต่อยอดหรือมองเห็นอนาคตร่วมกันได้เป็นสิ่งที่เป็นตรรกะที่แบบธาตุดินอะนะจับต้องได้ไม่เอา feeling แบบธาตุลมธาตุน้ำอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะธาตุไฟหรืออะไรแบบนี้แบบ passion มาสูงหมดไฟหมดไฟเสน่หาหมดไฟรักก็ไปหายไปอะไรเงี้ยคุณไม่เอานะคะ ตอนนี้คุณมุ่งมั่นทำงานหาเงินนะพลังงาน energy ที่ไพ่เล่าเรื่องนะคะในความรักความสัมพันธ์นะคะตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวคุณก็มีเสน่ห์นะคะคุณอยากได้คนจริงจังที่จริงจังและชัดเจนนะคะคุณกลับมารักตัวคุณเองมากๆเลยตอนนี้คุณโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสความสำเร็จสุดๆเลยโอ้โหวันนี้ช่อง เจ พี Energy ดีสุดๆมากๆนะคะ ถ้าถามว่าถ้าคุณทำงานเอาชนะเอาชนะอารมณ์อ่อนไหวของคุณได้เนี่ยคุณทำงานเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะคนที่ติดตามช่องหมอแจนเนี่ยนะคะหมอเชื่อเลยว่าคุณสามารถควบคุม control อะไรก็ได้คือเราเอาชนะอารมณ์ได้เท่านั้นแหละงานเงินเราก็จะมาคุณดูดิ King of Pentacles เนี่ยเป็นคนที่รวยระดับมากๆเลยนะคะ ใครที่นะคะไม่เคยมีเงินล้านเนี่ยก็อาจจะมีเงินล้านนะคะหมอบอกเลยนะนะแต่บางคนนะก็อาจจะมีอยู่แล้วนะคะ แล้วแต่อยู่ในช่วงวัยด้วยนะคะ อ่ะก็เราสามารถมีได้นะอย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะ ว้าวพลังงาน Energy ไพ่ The World นะคะไพ่ The World นะเดี๋ยวหมอ นะพลังงาน The World นะ The World นะคะ คือคุณมีความสุขอ่ะเออนะ คุณมีความสุข นะคุณมีคุณมีความสุขในโลกของคุณในโซเชียลในออนไลน์หรือคุณกำลังจะเจอใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่คุณแบบ เฮ้ยมีคนนี้เข้ามานะคะสนใจเราหรือมาคุยนะสามถ้วย นะคะไพ่ที่ปิด The World สามถ้วยนะ คือคุณอาจจะเจอเพื่อน เจอ connection หรือคนเข้ามาทางโซเชียลออนไลน์ เป็นมิตรภาพอะนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าหุยโลกนี้มันมีความสุขจริงๆเลย ฉัน ฉันช่างโชคดีจังเลย ทำงานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ นะอาจจะมีใครบางคนที่ทำไมคะรอรอมามอบความรักให้คุณก็ได้ รอมาเปย์คุณก็ได้ หรือเขาอาจจะติดต่อสื่อสารมาว่าเออเดี๋ยวเรามาเจอกันหน่อยเดี๋ยวเรามาจอยกันหน่อยนะคะหมอไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะพัฒนาเป็นความรักความสัมพันธ์ยังไงก็ได้แต่มันเป็น energy ของความสบายใจความสุขความเบิกบานและนะคนคนนี้นะอาจจะเปย์เราก็ได้นะคะมาเปย์เราอ่าเราจะเจอคนที่มาเปย์เราแล้วนะเขาบอกว่าคนคนนี้มีพลังงาน energy ที่เชื่อมโยงว่าเขาชอบและศรัทธาในตัวตนของคุณนะคะเอาง่ายๆแอบดูแอบเสน่หาคุณก็ได้นะอาจจะทักหรือติดต่อมาทางโซเชียลออนไลน์ Facebook อะไรแบบนี้ก็ได้นะช่องทางโซเชียลนะพลังงานวันนี้ไม่แน่ใจของใครอาจจะเป็น energy ของคนใหม่ๆก็ได้ The Devil นะคะมีพลังงานที่ร่างคลั่งไคล้หลงไหลหรือแอบรักคุณอาจจะเป็นไปได้นะ The Devil นะคะแอบมองคุณทางโซเชียลออนไลน์หลงเสน่ห์ของคุณนะคะเนี่ยเห็นไหมคะมีความสุขเมื่อเห็นรูปคุณนะคะเขาอาจจะทักมาก็ได้แอบชอบแอบหลงเสน่ห์คุณตอนนี้คุณกำลังมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะอืมเขาบอกว่าสิบดาบนะคะสิบดาบตรงนี้นะบางทีนะมันอาจจะเป็น energy ที่ Devil เนี่ยหมายถึงว่าคนคนนี้คุณไม่ได้สนใจแล้วมันอาจจะเป็นคนเก่าได้เป็นแฟนเก่าก็ได้ใครก็ได้ที่มาส่องคุณนะส่องผลงานของคุณส่องโซเชียลส่อง Facebook คุณและเขาอะยังติดกับติดลมในในว่าเออไม่มีฉันแล้วเลิกกับฉันแล้วทำไมเธอถึงมีความสุขจังเลยฉันทำไมอยู่ไม่ได้กระวนกระวายใจรู้สึกเจ็บปวดเสียใจทำไมเธอดูช่างมีความสุขเหลือเกินทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองไม่เหมือนฉันล่ะที่ต้องมาแอบมองหรือแอบส่องเธอเนี่ยเห็นไหมคะเขายังติดกับหรือติดเสน่ห์ของเราอยู่นะคะแต่มีพลังงาน energy ที่เชื่อมโยงกันนะนะเป็นพลังงาน energy เหมือนว่าคนนี้เคยมี passion ต่อคุณมากหรือคุณก็อาจจะมี passion ต่อเขาก็ได้เช่นกันอาจจะเป็นไปได้แบบนั้นนะคะแต่บางคนอาจจะเป็นพลังงาน energy ใหม่ๆเลยนะคนใหม่เลยที่เข้ามาชอบคุณแต่อาจจะแต่อาจจะยังเป็นลักษณะที่แบบว่าเออพูดคุยกันแล้วแบบถูกใจนะมีเสน่หาต่อกันนะอยากจะเจอเอออยากจะมาเจอตัวนะคะพลังงาน Devil สิบดาบและพลังงานตกออกมานะคะ The Hierophant นะคะไพ่พระสังฆราชนะคะราศีพฤษภราศีมังกรนะคะที่ตกออกมานะนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะเขาบอกว่านะคนคนนี้นะคะ นะห้าดาบสามารถเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาและต่างภาษาวัฒนธรรมได้ อาจจะคนละสีผิวและสี สีผิว เอ่อสีผิวสีผมหรืออะไรแบบนี้ก็คุณก็ได้นะคะ Devil นะ Hierophant นะ มันอาจเป็น energy ที่คนทางไกลที่อยากจะเดินทางมาหาคุณ อาจเป็นต่างชาติได้นะนะต่างชาติหรือคนละศาสนาก็ได้ นะเขาบอกว่าคนคนนี้เขาไม่ได้อยากเขาไม่ได้อยากที่จะคุยแค่โซเชียลออนไลน์นะ หรือไม่ค่อยอยากไม่ได้อยากจะส่องคุณอะอยากจะเจอตัวคุณเป็นๆโอ้โห Devil นะคะและ The Moon นะคะ The Moon กับ Devil เนี่ยนะเอาง่ายๆกลางคืนนะ หรือว่ามันมี difference ที่ เอ่อเวลาที่แตกต่างกันนะคะกลางคืนกลางวันของเรากับเขาอาจจะแตกต่างกัน อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้เช่นกัน เช่น เขาชอบคุณเขาหลงไหลเขาอยากจะเดินทางเพื่อมาเจอตัวเป็นๆของคุณ ไม่อยากจะคุยกันแค่โซเชียลออนไลน์และนะคะหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากเลย นะในส่วนความรักเก่าหรือแฟนเก่าหรือคนที่มีบางคนที่มาส่องคุณด้วยทางโซเชียลออนไลน์นะคะ ความสัมพันธ์ที่คนคนนี้ยังไม่สามารถตัดคุณออกจากใจได้ เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ มังกร ราศีมังกรและราศีมีนนะคะกลางคืนก็คิดถึงคุณกลางวันก็คิดถึงคุณนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ทำงานหนักหรืออะไรเนี่ยนะ ก็คิดถึงมี energy ของ ความห่างไกลอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศได้ ราศีมีนราศีพฤษภก็ได้เช่นกันนะ ไม่ได้คุยกันไม่ได้บอกความในใจ อาจจะมีอีโก้นะคะมีบางอย่างที่ไม่สามารถบอก นะคะ คนคนนี้ยังมี passion ต่อคุณอยู่นะ อืมราศีพฤษภราศีมีน พลังงาน The Death อยู่ตรงนี้นะคะเขาบอกว่า The Death เกิดขึ้นกับ The อ่าเดี๋ยวนะพิจิกเกิดขึ้นกับพฤษภนะเขาบอกว่านะเขาอะนิ่งไม่ไหวแล้วเออแสดงว่าตอนนี้พลังงานวันนี้มีคนที่จะคลั่งรักคุณหนักเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเพิ่งคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะพลังงานการที่เขาเป็นคนที่แบบนิ่ง อ่านิ่งนะคะไม่สะเทือนรู้สึกเอ่อรู้สึกก็ทำเหมือนไม่รู้สึกหรือ ไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกนะตอนนี้เขาเป็น energy ของชาวธาตุน้ำแล้วนะคะจากธาตุดินกลายเป็นธาตุน้ำแสดงว่าตอนนี้คนคนนี้มีอารมณ์ที่พลิ้วไหวนะถึงคุณคิดถึงคุณมีแรงดึงดูดนะมี energy ที่เป็นคนที่คุณเหมือนตัด กำลังตัดเขาออกจากชีวิตก็ได้มีแฟนเป็นแฟนเก่าก็ได้หรือเป็นคนเก่าได้ด้วยนะคะเพราะ Death เนี่ยมันเป็น energy ของ เอ่อคนที่เราอยากจบคนที่เราอยากตัดเออนะคะคนที่เราแบบไม่เอาแล้วเออคนที่เป็นแฟนเก่าได้นะมันเป็นแรงดึงดูดอะ คนคนนี้ที่มาส่องหรือมาดูคุณวันนี้พลังงานที่จับได้นะ เขานะไม่สามารถต้านทานเห็นไหมเขามองเห็นคุณเห็นไหมดูดีสวยหรูดูดีหล่อเท่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตัวคุณมีแรงดึงดูดต่อเขามากราศีพิจิกนะคะ หก อ่า หกเหรียญนะ เขาบอกว่ามันเหมือนคนเก่าคุณอยากทักคุณและบอกว่าเออให้อภัยไหมหรือเริ่มต้นได้ไหม หรือคนที่ไม่เคยแสดงออกซึ่งความรู้สึกเขาอยากจะจบสถานการณ์นั้นแล้วว่าฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ย เออ เมื่อคุณไม่สนใจเขาแล้ว คุณไปอยู่แบบสวยหล่อดูดีสบายๆมีความสุขอ่ะ ฉันไม่สนใจแล้ว ตอนนี้ออร่าของคุณกลับมาอยู่ที่คุณเห็นไหมคะ เหมือนที่เขาเห็นน่ะ แล้วคุณก็ดึงดูดว่าเอ้ย เขาอยากจะแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่เขาปิดบังซ่อนเร้นไว้ หรือคนคนนี้ก็อยากจะเข้ามาเปย์หรือเข้ามาจ่าย เห็นไหมคะ แต่อีโก้อะทำให้เขาไม่เคยแสดงออกความรู้สึกเมื่อก่อนนี้ หรือคนรักเก่าคุณอยากจะให้คุณให้อภัยว่ามา มาขอคุยมาขอคบ หรือคนรักเก่าคุณแบบเข้ามาดู เข้ามาดูเห็นไหม เข้ามาดูว่าเมื่อก่อนเขาไม่เคยดีกับคุณเลย แต่คุณประสบความสำเร็จสวยหล่อดูดีเขาอะเอออยากได้รับโอกาสนั้นอีกทีหนึ่งได้ไหม เออ มา มา มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเถอะ เออ นะคะ หกเหรียญเนี่ยเห็นไหมคะ เขาอยากจะให้ เออ อยากจะให้อะไรล่ะ ให้ความรักความรู้สึกความสัมพันธ์หรือความรู้สึกอะไรที่คุณอยากได้อะมาสิเนี่ย The Death กลายเป็น The Sun นะ เห็นไหมคะ มาสิ เนี่ย จะจ่าย ก็คือเอาง่ายๆ เขาจะให้ความจริงอย่างชัดเจนว่าเขาอะรักคุณ อยากบอกรักคุณ อ่า คนที่ไม่แสดงออกนะ แต่แฟนเก่าเนี่ยอยากกลับมาแล้วบอกว่าให้อภัยเขาได้ไหม เริ่มต้นใหม่ได้ไหม อยากกลับมาคุยมาเคลียร์ เอาเคลียร์ใจ เคลียร์ใจแบบไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหว เหมือน เหมือน เหมือนประหนึ่งว่าอารมณ์เขาอะในใจเขานะคะ เซนซิทีฟ นิ่งไม่พอ เมื่อก่อนเขานิ่งไง เราอยากได้คำตอบแต่เขาไม่ให้ เห็นไหมคะ เขาดึงเชงนะ เขาเล่น mind game กับพวกเราไง เขาเล่น mind game กับคุณ เห็นไหมคะ แต่ตอนนี้เราอยู่เฉย เรานิ่ง เราไม่ได้สนใจ เขาอยู่ไม่ไหว เขาเป็นพลังงานธาตุน้ำ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตอนแรกเขาคิดว่าเขาเป็นธาตุดินได้นะคะ แต่ตอนนี้เราเป็น energy ทำไมคะ ไม่ได้สนใจ เราโฟกัสที่ตัวเรา เขาบอกว่ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่เถอะเนี่ย The Death อันเนี้ย ให้อภัยได้ไหม ฉันรู้สึกถึงคุณนะ จริงๆ อะไรแบบนี้ เห็นไหมคะ นะ เขารักคุณ อ่ะ The Lover นะ เขาบอกว่ามาเริ่มต้นกันเถอะ ฉันจะแสดงออกความรู้สึกที่แท้จริง ฉันน่ะไม่ได้อยากจะนิ่ง หรือไม่รู้สึกอะไรกับเธอหรอก ฉันไม่ได้อยากจะทำเป็นเฉย หรือฉันไม่ได้อยากจะไปจากเธอหรอก ฉันไม่อยากจะเลิกกับเธอหรอก แต่อีโก้ของฉันมันทำให้ เนี่ย ฉันไม่แสดงออกอีโก้เนี่ย ห้าดาบมันเป็นอีโก้นะคะ อีโก้ของเขาคนนี้ ของคุณไม่รู้ใครอ่ะ ของคนของคุณน่ะนะคะ มันมีเชื่อมโยงราศีอะไรหมอก็จะบอกราศีนะคะ มาอีโก้ของฉันแหละ มันทำให้ฉันไม่แสดงออกและไม่เปิดเผยความรู้สึกว่าฉันรักเธอแค่ไหนเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย The Lover ไปอยู่ตำแหน่งปัจจุบันแล้ว วันนี้ฉันเข้าใจตัวเองแล้วฉันอยากบอกว่ารักคุณ เออ นะคะ Knight of Cup เนี่ยเห็นไหมคะ เขาบอกว่า Knight of Cup เนี่ยเป็นเป็นการโปรยเสน่ห์ได้นะ Knight of Cup นะคะ หรือเสน่ห์ของเขาเนี่ยมันหมดไปแล้ววะ คุณเลยไม่สนใจ เห็นไหมคะ เขาก็เลยเสียใจว่า เอ้ย ตกลงฉันต้องเป็นคนทิ้งแกสินะฉันเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหาหรือเปล่าหรือเขาคิดแบบนี้ไหมหรือเขาอยากจะกลับเข้ามาเพื่อให้เราหลงเสน่ห์เขาและเขาจะเป็นคนทิ้งเราเองต่างหากหรือเปล่าอย่างนั้นอันนี้คือเป็นข้อที่ให้หมอให้คุณระวังหรือติงนะขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับบริบทของคุณเลยถ้าคนคนนี้ติดต่อมาหรืออะไรก็แล้วแต่หมอจะไม่ยุ่งให้คุณตัดสินใจเองว่าคุณจะคุยหรือไม่คุยนะแต่หมอขอพูดไว้ก่อนว่าคนคนนี้กำลังจะรู้สึกมีอีโก้กำลังจะเล่นเกมว่าเกมนี้เขาเป็นคนแพ้ใช่หรือเปล่าที่คุณไม่รู้สึกอะไรที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองได้และเขาก็เลยจะเข้ามาง้อเพื่อแสดงออกความรู้สึกหรืออะไรเพื่อเขาจะทิ้งคุณไปอีกวันหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่าคุณต้องดูนะคะหมอไม่แน่ใจว่ามันเป็นสถานการณ์อะไรแบบนั้นนะเพราะวันนี้มันขึ้นแบบนี้หมอจะพูดให้ฟัง Knight of Cups มันเป็น energy ที่คนมีความมั่นใจในตัวเองว่าใครๆก็ต้องเลือกเขาก็ต้องรักเขาไม่มีใครที่ทิ้งเขาไปเขาจะต้องเป็นคนทิ้งคนคนนั้นไปถูกไหมแต่ตอนนี้มันเหมือนคุณเป็นคนที่ทิ้งเขาหรือเทเขาเขาก็เลยรู้สึก hurt หรือเปล่า โดยที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้นะฉันยังไม่ได้ให้แกไปแกห้ามไปเออหรือเปล่าหรืออะไรหรือยังไงนะคะมันเป็น energy หรือเปล่านะหรือบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้เขาอาจจะคิดว่าโอเคเรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะฉันรักคุณ เราจะแสดงออกซึ่งความรู้สึกจริงๆคือแบบว่าเขาจะบอกว่ารักคุณนั่นแหละเออแสดงออกชัดเจนว่ารักจะมีความโรแมนติกให้ก็เป็นไปได้นะคะให้ดูดีๆนะเพราะว่าหมอไม่รู้ว่าในอดีตเขาแค้นอะไรคุณหรือเขาคุณทำอะไรกันในความสัมพันธ์คุณต้องรู้ของคุณเองนะคะโอเคไหมเก็ตไหมแยกให้ถูกนะคิดถึงของบริบทตัวเองแต่ถ้าคุณโอ้โหเคยแบบว่า เขาเรียกอะไรอะฟาดฟันกันอะเออเชือดเฉือนกันเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วคุณก็ต้องรู้เองว่าคุณกำลังเจอไมค์เกมอยู่ไหมราศีมีนกับเออเนี่ย มังกรเนี่ยเห็นไหมคะ เออเขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะนะคะนะจะบอกให้นะวันนี้ พลังงานนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรขอดูซิขอขยาย Knight of Cups ซิว่าเขาจะมาโปรยเสน่ห์ให้เราหลงและก็เขาจะทิ้งเราท้ายท้ายที่สุดหรือเปล่านะขอขยี้หมอแจนขยี้อีกแล้วนะสองเหรียญนะคะการกลับมา The Fool นะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเออแปดไม้นะคะเออ นะสี่ไม้นะ อืม Knight of Knight เออ Knight Knight of Swords นะโอเคดีนะเขาบอกว่าเนี่ยนะเขาจะพยายามกลับมาเออ The Fool ก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อจะโฟกัสมาที่คุณอยากได้เป็นความมั่นคงนะแต่จริงๆอ่ะในณสถานการณ์ตอนนั้นบางที อ่ะ มันเป็นไพ่ที่รู้สึกเหมือนมีความสุขโรแมนติก มันเป็นการที่จะส่งเพลงนะ ไพ่ใบนี้มันเป็นรู้สึกแบบ เอ่อ การส่งเพลงหากัน คุณกับเขาเคยฟังเพลงด้วยกัน การส่งเพลง หรือคุณเอาเพลงให้เขาฟัง เขาให้คุณฟังเพลงอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือการร้องเพลงหรืออะไรแบบนี้นะ อันนี้มันเป็นอารมณ์โรแมนติก ที่แสดงว่าคนคนนี้อยากเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากติดต่อกลับมานะ อยากเริ่มต้นอะแบบ The Fool คือแบบหลุดออกจาก energy อะไรบางอย่าง แสดงว่าคนนี้หลุดนี่หมายถึงว่าเขาไม่ได้แสดงความรู้สึกมากกว่า แสดงว่า energy นี้คนที่จะกลับมาแล้วก็จะโฟกัสมาที่คุณ คือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ในอดีตนั้นเขาอาจจะทำไม่ได้ เช่น อาจจะไม่ได้จบอะไรบางอย่าง หมอไม่รู้นะว่าจบอะไร คือหนึ่งพันธนาการอะไรของเขาอะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคนรักเก่า หรือเรื่องตัดใจไม่ได้อะไรก็แล้วแต่นะ มัน มันไม่สามารถรีบได้นะคะ จะมีคนเนี่ย The Fool คือการเริ่มต้นโฟกัสมาที่คุณ จะโทรมาหาคุณ อันนี้มันเป็นความมั่นคง หมอเชื่อว่าหกเหรียญเนี่ย ถ้ามันเป็น energy ที่ดีแบบเว่อร์ๆเลยนะ นะ คนคนนี้จะต้องกลับเข้ามาแล้วก็ได้คบได้คุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ จะมีการแสดงออกซึ่งความรู้สึก เหมือนเป็นให้คุณมั่นใจอะ เอออะ คุณดูไว้แล้วกันว่าคุณอยู่บริบทไหน ว่าแฟนเก่าหรือว่าคนที่ยังไม่แสดงออกความรู้สึก คือเขาจะให้คุณมั่นใจว่าเออเขาเอาคุณคนเดียว แต่ในตอนแรกอะมันยังทำอะไรเร็วกว่านี้ไม่ได้ ไม่รู้ด้วยอะไร คุณก็ไป คุณก็ไปคิด อ่า ให้มันตรงกับของคุณว่าเออมันใช่หรือเปล่านะคะ ก็อาจจะไม่ได้มาหลอก โอเคนะ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูซิแฟนเก่าถ้ามันกลับมา เออเจ็ดไม้ เออมันจะพยายาม เจ็ดไม้ เจ็ดดาบ เฮ้ย เจ็ดดาบดูไม่ค่อยดีนะ อ่า แฟนเก่ากลับมา เขาบอกว่าเขาจะพยายามเจ็ดดาบเนี่ยแอบดูคุณในโซเชียลเห็นไหม แอบดูคุณเห็นปะ มันก็ก็ตรงกับที่เรื่องเราเล่าว่าแอบดูทางโซเชียล อ่ะ เจ็ดดาบมันบอกว่าเออมันจะเอาความรักมาให้ อ่ะ Hanged Man เฮ้ย เอาความรักมาให้ เออ อ่ะ เดี๋ยวนะ เจ็ดดาบเอาความรักมาให้ แต่ Hanged Man อยู่ตรงในตำแหน่งปัจจุบัน สิบเหรียญ คุณต้องดูดีๆเลย หนึ่ง ถ้าแฟนเก่ากลับมา ไอ้ ไอ้ ไอ้เจ็ดดาบเนี่ยนะคะ ความรักความรู้สึกหรือบอกว่ารัก แต่ Hanged Man เนี่ยให้เรารออะไร คุณต้องดูก่อนเขาเลิกกับแฟนเก่าไหม เพราะสิบเหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่าเขายังมีพันธะกับคนเก่าเขาไหม เพราะสิบเหรียญเนี่ยหมายถึงครอบครัวหรือครอบครัวเก่าเขาไหม หรือเขามีคนของเขาอยู่ไหม หมอไม่รู้นะว่าแฟนเก่าเนี่ยมันนานแค่ไหนอะไร เราต้องดูดีเทลรายละเอียดนะ แฟนเก่าเดือนสองเดือนมันอาจไม่มีไม่มีใครได้ แต่แฟนเก่าสิบปีแล้วกลับมามีใครมาเปล่า ให้เราระแวงระวังให้ดีๆว่าเฮ้ย เจ็ดดาบไม่ใช่ไม่แน่ มันชักไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามันเหมือนแบบมาหลอกลวงฉันไหม เออ ไอ้สิบเหรียญนี่อีกอย่างหนึ่งนะที่หมอจะพูดคืออะไร ไอเนี่ยคือมันลับๆล่อๆและหลอกลวง หรือถ้วยเนี่ยเอาความรักความรู้สึกมาให้เรา พยายามอะไร พยายามบอกว่ารักหรือคิดถึง ไอ้ไอ้เนี้ยมันอยากได้อะไร Hanged Man เนี่ย อันนี้จะหยิบเหรียญเนี่ย หรือเราเป็นคนที่มีเหรียญเยอะ คิดเอาเอง ไม่รู้ตรงกับตรงไหน <laughs> นะคะ ต้องดูเอา เบื้อนๆต้องคิดและพิจารณาเอาเองว่าไอ้สิบเหรียญเนี่ยคือ เขาอยากได้เงินเราเปล่าวะ หรือกลับมาเพื่ออยากจะเอาเงินเรา หรือยังไงต้องดูดีๆ เพราะว่ามันมี detail แบบเรา support เขา เราเปย์เขานู่นนี่นั่น เขากลับมาบอกว่ารักนู่นนี่นั่นคิดถึงเพื่อจะตะครุบเหรียญของเราในหม้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นปะดูก่อนนะดูดีๆ พยายามเพื่ออะไรเพราะเจ็ดเพราะเจ็ดเพราะเจ็ดดาบมันเป็นความหลอกลวงอยู่แล้วหลอกลวงในความรักหลอกลวงว่ารักเราเพื่อจะมาเอาเงินเราเปล่าเนี่ยเห็นไหมมันแปลแม่งตรงตัวเลยหมอแจนมึงนะคะขอดูอีกทีหนึ่งอ่าขยายอันเนี้ยเก้าดาบเนี่ยเออชัดไปเลยเอาให้ชัดไปเลยนะคะเนี่ยนะดูดีๆนะแต่ถ้าเกิดเราอ่ะไม่เคย support เงินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนเนี้ยมาแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกเห็นไหมคะสมมุติว่าอ่ะกลับมาแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกแต่ก็ยังต้องรอนะเห็นไหมคะยังต้องรอรออะไรอ่าคุณต้องดูก่อนรออะไรนะคะรอว่าให้เขามีเงินเยอะก่อนไหมหรือรอเขาทำงานหาเงินก่อนหรือรอเคลียร์เรื่องเงินหรือเคลียร์คนเก่าเพราะว่าสิบสิบเหรียญเนี่ยมันจะหมายถึงคนที่เขามีอยู่ด้วยหรือเปล่าต้องดูดีๆนะคนที่มีอยู่หมายถึงเขามีตัวจริงแล้วไหมเขากลับมาแค่ติดต่อเราหรือยังไงให้เราดูดีๆนะเพราะเก้าดาบมันอยู่ตรงนี้มันเป็นการเครียดวิตกกังวลว่ามึงกลับมาทำไมกูเครียดเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะนึกออกปะเอออยู่ตรงไหนบริบทไหนของไพ่วันนี้นะอันนี้หมอขยายแบบขยายแบบเห็นภาพแล้วนะตอบให้คุณชัดเจนแล้วนะวันนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าเอ่อไพ่อยากบอกอะไรคุณนะในสถานการณ์นี้อะไรก็แล้วแต่แหละนะคือบอกถึงคุณแล้วกันนะอืม Temperance อ้าวความสมดุลนะคะความสมดุลนะความสมดุลหรือความเปลี่ยนแปลงโอ้โหมันชักไม่ดีแล้ว Temperance ใบนี้หมอบอกแล้วว่าเราเป็นคนจะเทน้ำให้เขากินหรือเปล่าเห็นไหมเนี่ยดูสิดูสิการทุ่มเทของเรานะสิบเหรียญเนี่ยมันเออเงินแน่นอนเลยเงินแน่นอนเลยนะใครจะเอาเงินนะอืมก็คือเอาง่ายๆอ่ะไม่มีใครที่จะไปเอาน้ำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่บนเทือกเขาเนี่ยเห็นไหมคะเทน้ำเนี่ยเออเขาหิวน้ำเขาเลยอยากกินน้ำหรือเขาอยากได้เงินเขาก็เลยทักมาอย่างนั้นป่ะถ้าไม่มีกรณีนี้ก็คืออันนี้ข้อความนี้ไม่ใช่ของคุณแต่หมอเชื่อว่ามันจะต้องมีพลังงานนี้ออกมาเพราะไม่งั้นมันไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นไพ่วันนี้ที่เตือนนะคะคือเอาเป็นว่าเป็นเตือนแล้วกันไม่ต้องซีเรียสให้เราแค่รู้ว่าอ่ะคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าแฟนเก่ากลับมาคนนี้คุณมันเคยโทรขอเงินคุณหรือคุณเคยช่วยเหลือเนี่ยเราก็รู้ไว้เลยว่าอ๋อหมอแจนกูเพิ่งฟังมาเมื่อกี้เนี้ยจริงๆว่ะแต่หมอไม่รู้นะว่าข้อความวันนี้มันจะเกิดตอนไหนเพราะ energy พลังงานของไพ่มันขึ้นอยู่กับมันมันขึ้นอยู่นานอะนะคะไม่รู้ว่าจะเกิดวันไหนหรืออะไรให้เราแค่รู้หรือระวังไว้เฉยๆนะคะ Temperance นะคะการสมดุลโอ้โห อันนี้คือ <laughs> ถ่ายเทเงินเลยนะเนี่ย <laughs> นะคะ สองถ้วยนะ เออ บางทีไพ่อาจจะบอกว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะ เรากำลังจะได้โอกาส หรือมีคนมาเห็นคุณค่าในตัวเราก็ได้ สองถ้วยนะคะ การได้เจอหน้า อืม การได้เจอหน้า การปรับความเข้าใจ หรือการขอโอกาสก็ได้ หรือการปรับสมดุลก็ได้ แต่อันนี้เจอหน้า มี มีการเสียตัวนะ หมอบอกให้เลยนะ เพราะว่า The Moon กับ Devil มาเนี่ยนะ เออ มันเป็นการ มันเป็น energy ที่ความสัมพันธ์เก่าหรือคนเก่าที่เคยมี something wrong แล้วนะ เก็ตไหม เก็ตไหม ถ้าคุณยังไม่มี something wrong กับเขา อันนี้ไม่ใช่ของคุณนะ อย่าไปบอกว่า เออหมอเขายังไม่ได้แสดงออกความรู้สึกจะมีได้ไง ก็มันไม่ใช่ของคุณไง แยกประเด็นด้วย เก็ตไหม เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย Temperance เนี่ย การถ่ายเทเนี่ย เจอหน้ากันแล้วมีอะไรกันนะ เนี่ยดูด้วยเหรียญอยู่ตรงนี้ เออ นะคะ อืม Magician นะคะ มามาหายหายไปไปกับกับคนของคุณเนี่ยนะ คนนี้พูดเก่งนะ นะ เอาละคุณก็ยอมช่วยเหลือเขาอยู่แล้วแหละ เพราะจากที่หมอเห็นแล้วอะนะคะ อืม ขึ้นอยู่กับคุณแหละ เออ ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร มันเป็นความสุข ฉันจะเอาแค่เนี้ย คนเนี้ย แต่ฉันมีเงินที่พอที่จะให้เขาก็โอเค ก็ ก็โอเค คุณยอมรับตรงนั้นได้นะ เพราะว่า เพราะว่าหมอเปิดจากไพ่แล้วว่าสิ่งที่พูดก็คือ คนเนี้ยพูดเก่งนะคะ ฉลาดนะคะ ฉลาดพูดนะคะ เวลาเจอหน้าคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เขาเนี่ย เขาเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเขาอะมีเสน่ห์ คือยังไงคุณต้องยอมอะ สมมุติถ้าเขาจะเอาเงินคุณต้องยอมให้อะ คุณแพ้ทางเขา เขารู้ แต่อันนี้คือหมายถึงว่าในกรณีที่คุณมี something wrong แล้ว โอเค เก็ตนะ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ คือคนคนนี้อยากเจอคุณ อืม อยากให้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือ ขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหม ขอเจอหน้าน่ะ แสดงว่าตอนนี้คุณหันหลังให้เขาแล้วไง อยากได้ความเปลี่ยนแปลงก็คือฉันน่ะอยากจะเอาน้ำมาให้เธอกิน เออ เนี่ยเห็นไหม อยากแสดงออกความรู้สึกว่ามีคุณค่าอยู่ตรงนี้ เขามี passion เขาวางแผนการจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณเนี่ย คนเนี้ย เนี่ย อยากเจอหน้าเนี่ย อันเนี้ยอย่างง่ายๆ เอาง่ายๆเลยนะ คนเนี้ยอยากเจอหน้าคุณนะ คนที่แบบเราไม่ได้เจอแล้วอะ ที่หันหลังให้เขา หรือไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ ขอโอกาสได้ไหม อย่าไปจากฉันเลย เธออยู่ตรงนี้เถอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้ใช้คำพูดเก่ง แล้วก็เจ้าแผนการ วางแผนการเก่งด้วยนะคะ ดูดีๆ <laughs> พลังงานสองช่องนี้ก็เชื่อมโยงนะ ช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้ออกไปแล้ว แล้วก็คลิปวันนี้อันนี้นะคะ เออ มันค่อนข้างเชื่อมโยงกันเหมือนกัน แต่หมอไม่รู้นะว่าสถานการณ์นี้ที่วันนี้ที่คุณได้มาชมเนี่ย ไม่ว่าคุณชมวันไหนก็แล้วแต่ ให้ดู energy นั้นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง หรือ สาม เดือนว่าสิ่งใดที่ขึ้นหรือว่าไพ่เตือนให้ระวังคุณก็ควรระวังนะ แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเรานอนกับเขาเราชอบเราเราชอบเนี้ยคนเนี้ยแล้วมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ฉันอยากเอาแค่นี้เราให้เงินเขาโอเคเราก็เอาตรงนั้นได้นะคะไม่ว่าหมอหมอไม่ซีเรียสนะผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนี้ทำได้หมดไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นมันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลอะโอเค get ไหมหมอจะไม่ตัดสินใครแต่เราจะเล่าตามนี้นะสถานการณ์ประมาณนี้โอเคนะคะ นะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยหมอแจนมันกลับมาจริงๆว่ะแต่หนูว่าอยากรู้คำตอบชัดๆเลยว่ามันหลอกไหมมันมีเมียกลับมาไหมหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องดูดวงส่วนตัวที่เสียค่าครูอันนั้นมันจะเจาะจงคำตอบที่ชัดๆว่ามันจะไม่หลอกเพราะเราจะตั้งแบบเซลติคอร์สอันนี้เราเราตั้งแบบภาพรวมนะคะเพื่อมันมีของคนอื่นล่ะเห็นไหมข้อความที่มันสะท้อนเข้ามาเราก็ถึงบอกว่าสิ่งใดให้ระวังก็คือระวังสิ่งไหนที่ดีก็ดีแต่ต้องดูสถานการณ์จริงที่มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณด้วยถ้ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นเราก็เห็นไหมคะเราก็อยู่ของเราปกติมีความสุขถูกไหมนะคะ แต่ไพ่นี้อาจจะบอกว่าความเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะเกิดขึ้นคุณกำลังจะโชคดีนะคะจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรหรือเจอใครบางคนที่เข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือ หรือคนที่แบบคุยแล้วรู้สึกสบายใจก็ได้เห็นไหมคะโดยที่แบบโอเคเราหันหลังให้ใครแล้วเราไม่สนใจหรือจะคุยกับใครไพ่บอกว่าให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองและจะมีคนมาเห็นคุณค่าของเราเนี่ยให้เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็คือหนึ่งเปลี่ยนแปลงอะไรอะความคิดของเรารูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่าโอ้เจอเธอแล้วว้าว wonderful เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะคือเราเป็นคนที่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้นะเนี่ยคุณ manifest หรือคุณเขาเรียกอะไรอะสมมติคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันให้มันดู firm ขึ้นดูดี body ร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณสามารถทำได้สำเร็จช่วงนี้ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นนะคะเห็นไหมคะเราเป็นคนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้ด้วยนะคะโอเคนะอันนี้คือมันเป็น energy จากเอ่อพลังงานที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะบางครั้งพอเราเปลี่ยนแปลงความคิดว่าเออเราเปิดโอกาสคนใหม่ดีป่ะอย่างเงี้ยไม่ได้มาจมเจ้าอยู่กับคนเก่ายึดติดอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ที่มันจับต้องไม่ได้เนี่ยเหรียญเนี่ยมันก็จะจับต้องได้เนี่ยฮะความรักคนที่รอคอยเข้ามาหาเราก็ได้ด้วยนะคะของฝันที่จักรวาลให้เราอะนะคะว่าเอาไหมเงินทองก้อนใหญ่เปลี่ยนแปลงตัวเองสิอย่ามัวแต่คิดเรื่องไร้สาระอย่ามัวแต่ขี้เกียจหรือจะมัวแต่นอนเนี่ยเราก็ได้เงินเห็นไหมคะเนี่ยมันก็เป็นเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมคะก็ประสบความสำเร็จโอเคนะน่าจะประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ